คราวนี้ขยับไปดูคุณแม่คนสวยอย่างโบแวนด้านะคะ ที่ก็ทำเอาถึงกับไปไม่เป็นค่ะ หลังจากที่ถูกลูกสาวน้องมะลิเนี่ยช็อต feel นะคะ สั่งห้ามคุณแม่มีแฟนเด็ดขาดเลยค่ะ เรียกว่าช็อตฟีลคุณแม่กลางวงสัมภาษณ์เลยทีเดียวนะคะ เมื่อน้องมะลิเอ่ยปากสั่งห้ามคุณแม่คนสวยอย่างโบแวนด้ามีแฟนเด็ดขาด หลังทางด้านคุณแม่ถูกแซวค่ะ ว่ามีหนุ่มๆมาดูแลหัวใจแล้วหรือยังแถมงานนี้น้องมะลิก็ยังถือโอกาสแฉคุณแม่เลยนะคะ ว่าหนุ่มที่แม่โบปลื้มเนี่ยก็คงจะมีแต่พระเอกเกาหลีอย่างกงยูเท่านั้นละค่ะ
หัวใจก็อยู่ที่ออโต้กับเจหมดแล้วถามว่ามีใครมาจีบก็ไม่มีเหมือนกันค่ะด้วยอายุเราด้วยแหละข้าง
มีไม่ได้ค่ะ แม่มีพ่อแล้วค่ะ
แสดงว่าห่วงแม่มากใช่ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าแบบว่าแม่ชอบดูหนังซีรีส์อะแล้วแม่ก็ติดเลยซีรีส์ที่มีกงอยู่
แม่ก็ทำได้แค่นั้นเหมือนกันลูก